เดี๋ยวกลับหัวก่อน มันว่าผมรวยหลายว่าซั่น ที่คุยว่าผมรวยหลาย มีเงินมากมายมหาศาล รถคันหนึ่งอยู่นี่ ทุบถิ่มซื่อๆนี่ เข้าใจไหม เราขายไปนี่ ออกมาไปซื้อขาย กูบอกแล้ว มึงเบิ่งดีๆ เวลากูเฮ็ดให้อาจารย์กู กูบอกแล้วว่ามึงมั่นแท้ มึงบ่ต้องเอาขึ้นมา กูบอกแล้ว ประเทศไทยกลางคืนทั้งบุญสว่าง มึงอย่าเรื่องมากเรื่องนี้ มึงจำหน้ากูไว้ มึงอย่าแล้วกับกูโรงเรียนนายจ่าทหารเรือ หมู่กู กูบอกแล้วหลายคนแต่กูสอบได้อยู่แล้ว ประเภทฆ่าคนบ่ผิดกฎหมาย บอกแล้วนะมึง แล้วประเภทลองใจกูขึ้นมาได้พกปืนตั้งแต่จากบ้าน เข้าไปยิงหัวมัน บักสุรพล ธนิกุลน่ะ บักควย แล้วก็เรื่องจริงใช่ไหมที่มึงตบหน้าพี่สาวกูวันนั้นน่ะ มึงเขียนออกมา มึงชื่อติ๋มอ่ะ มึงเขียนออกมา กูบอกให้มึงเขียนออกมา มึงอย่านะมึงอ่ะ แล้วมึงนั่งลงบักสุรพล ธานิกุล มึงโยนเงินใส่กูวันนั้นน่ะ มึงนั่งลงให้การกับอาจารย์กู ให้มันจบจี้บักนี่บักเดียว วันนี้ มึงอย่านะกับกู มึงอย่านะมึง